อันนี้ทำอะไรป่ะ
โจ๊กครับผม โจ๊กโจ๊กไข่ดาว
ตอนนี้เชฟกำลังทำไข่ดาวนะครับ โจ๊กไข่ดาวนะครับ สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้มาพบกับ Happy'N อีกแล้วนะครับ กับร้านเรา Thai Streetfood นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ กำลังวุ่นทำงานกันเลยนะ เพราะว่ามีบองมา
เพราะว่าต้องจ่ายแชร์
<laughs> มีบินมานะ ตอนนี้ก็เลยต้องรีบทำนะครับ ช่วงนี้หายหน้าหายตาไปบ้างนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงกันเลย เพราะว่ายุ่งๆนะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายกัน ขอบคุณสำหรับทุกกำลังกำลังใจนะ ทุกคอมเมนต์เลยนะที่เขียนมานะครับ ส่งกำลังใจให้กันและการติดตามนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ มาดูโจ๊กของเรานะครับ อันนี้โจ๊กของเรานะครับ ข้าวอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ อากาศข้างนอกดีอีกแล้วนะวันนี้ ตอนแรกคิดว่าวันนี้จะ ฝนตกนะ แต่ว่ามันก็ตกไปแล้ว แต่มันไม่ไม่ไม่หนาวนะอากาศ ก็เย็นเหมือนเดิม ตอนแรกคิดว่าลูกค้าจะเยอะกว่านี้ แต่ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงแล้วเดี๋ยวรอดูรอบทุ่มอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าวันนี้ลูกค้าจะบุกเป็นพิเศษหรือเปล่านะ อากาศดีนะครับข้างนอกเรายังรอ เราก็ยังรอโต๊ะหน้าบ้านอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้สักทีเลย สงสัยปีนี้ก็คงไม่ได้แล้วล่ะ นานมากเลยนะ สงสัยต้องเป็นปีหน้าแล้วมั้งครับ เพราะว่าตอนนี้ก็จะแค่จะก้าวเอ่อใกล้จะเข้าหน้าหนาวกันแล้ว เรามาดูกันทอด อันนี้เราทอด เกี๊ยวนะครับ อันนี้เกี๊ยว เกี๊ยวซ่า ไก่นะ เราจะให้ห้าชิ้นนะต่อหนึ่งที่ครับ สงสัยอันนี้คือสองชิ้น เอ้ยสองที่นะ ห่อกลับบ้าน อันนี้ก็เครื่องปรุงของเราเหมือนเดิมนะครับ มาดูข้างหลังบ้านครับอันนี้เราแช่เส้นไว้นะครับอันนี้ เราแช่เส้นหมี่เหลืองไว้นะครับแช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆอย่าลืมว่าอย่าแช่นานนะครับ แล้วอันนี้เราก็วันนี้เราต้มชาไทยด้วยนะ ชา ชาไทยนะวันนี้ เราต้มเอาไว้สำหรับขายนะแต่นี้เราเทสเอาไว้สำหรับกินก่อนนะครับก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ใส่ในขวดไว้นะอันนี้ก็เป็น นมข้นหวานนะฮะ อันนี้แบบขวดนี้รู้สึกว่าจะเข้มข้นกว่าขวดขวดอันนี้จะไม่ค่อยเข้มข้นนะครับ แล้วก็ชงไว้มันยังร้อนอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำเชื่อมนะอันนี้มีน้ำเชื่อม นี่ครับชาที่เราใช้ชงนะครับชาตามือนะที่นี่มีขายด้วยนะอันนี้ มาจากประเทศไทยเลยนะครับเอาไว้สำหรับชงชาดำชามะนาวนะชานมเย็นชาไข่มุกต่างๆนะครับเราใช้ยี่ห้อนี้นะครับรู้สึกว่าจะมียี่ห้อเดียวนะที่ขายไว้ ที่ขายสำหรับเมืองนอกนะครับนี่
เขาเอา สองถ้วยขาอย่าสองถ้วยเดียว
นี่นะครับ ชาเราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วหอมมากเลยนะ ก็ ปีที่แล้วเราได้ทำขายนะให้ลูกค้าให้ให้ลูกค้าฝรั่งนะแต่ว่าปีนี้มัน มันหนาวนะมันไม่ค่อยร้อนนะอันนี้ก็เป็นตู้เราซื้อตู้เย็นใหม่นะวันนี้เราเอ้ยเราซื้อตู้เย็นใหม่เพิ่งซื้อมาอาทิตย์นี้นะครับสองสองตู้นะครับ ก็เอาไว้ใส่สำหรับผักนะอันนี้เป็นตู้เย็นเล็กนะครับสำหรับตู้เย็นใหญ่เราเอาลงไปข้างล่างแล้วนะครับอันนี้ก็อีกตู้หนึ่ง แล้วก็
ใช่ลำเอียงหรือเปล่า
ตู้นี้เอาไว้สำหรับ พวกไก่พวกเนื้อนะ นี่
เธอลำเอียงใช่ไหม เขาสั่งสองที่แล้วเธอ
ครัวหลังบ้านก็มีพื้นที่เยอะขึ้นนะครับอันนี้ที่เราเก็บของกัน นะครับนี่ก็เป็นกะทิ ไมโครเวฟนะครับอันนี้โล่งเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นชั้นนะฮะชั้นวางของของเรา วางถ้วยนะพวกเครื่องยำพวกอะไรต่างๆเนี่ยครับเราก็เอามาติดตั้งใหม่นะครับอันนี้ ตอนนี้ก็กำลังทำโจ๊กกันอีกแล้วนะ ได้ยินว่าลูกค้าเขาสั่งโจ๊กสองที่นะแต่เราทำให้เขาที่เดียวเราก็ต้องทำเพิ่มอีกที่หนึ่งนะ
ยังไปบอกเขาอีก
อันนี้ความผิดพลาดของพวกเรานะแต่ว่าดีนะฮะลูกค้าเขายังไม่ไปนะเขาก็นั่งรอ วันนี้เชฟเราใส่เสื้อสีเหลืองนะครับอันนี้เอ้ยสี
โอ้ หนูก็ว่าเอ๊ะทำไมแกไปเปลี่ยนเสื้อตอนไหน
อ่าโทษทีนะพูดผิดนะอันนี้ เชฟเราใส่เสื้อสีแดงนะวันนี้สีแดงแรงฤทธิ์นะครับเพราะมันเป็นวันอาทิตย์
ตกใจหมดเลย
สงสัยจะตาบอดสีต้องได้ตัดแว่นใหม่อีกแล้วตอนนี้ สีแดงนะครับนี่เสื้อสีแดงเชฟเรา
แล้วก็ผัดสั่งซีอิ๊วกลับบ้าน
สั่งกลับบ้านด้วย
ครับ
ก็มีแต่ตำของ อ่าผัดกะเพราหมูกรอบใช่ไหมคะ
อันนี้ทำอะไรอยู่เชฟผัดอะไร
อ่าข้าวผัดไก่ครับ
ที่
คุณมิเนมครับ
เอาผัดไก่นะครับกลับบ้านนะครับอันนี้
กลับบ้านนะครับอันนี้
เอาน้ำไหมคะเอาน้ำค่ะ กะเพราหมูกรอบพริกทะเลทานนี้นะคะค่ะ
ครับ
ใครขโมยมีดพี่ไป ไม่ได้จำว่าลองว่านะ เฮ้ยที่น้ำนะ
อันนี้คือข้าวผัดไก่นะครับ โทรศัพท์
ไปสูตรยุทธนะ สวัสดีค่ะ เปิดค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับข้าวผัดไก่เราอันนี้กลับบ้านนะครับ หน้าตาของเรา
กะเพราฝา
จานนี้เป็นสุกี้ของเรานะครับสุกี้ทะเลนะครับ
สุกี้ทะเลครับ
ดูหน้าตาสีสันนะครับ อันนี้ของคนไทยนะครับสุกี้ทะเล
ครับแล้วก็ นี่
จานนี้สิบยูโรนะครับถ้วยนี้แล้วเรามีน้ำจิ้มให้ด้วยนะ
มีน้ำจิ้มฮะ
พี่
ครับคู่กัน
มันไม่อยากทำไม่อยาก เออ padthai นะเขาขอตำไทยใส่ปูพริกสี่
ทำตอนนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเขาจะมากินหนูว่าพี่ว่าหนูว่ารอคนดีไหมเพราะว่าเขาถามอยู่บางคนมันไม่มีอินคาร์ดมาน่ะ
อ๋อ ใช่ใช่
หนูก็เขานะของพี่ของไทย
อันนี้นี่มีนะครับออเดอร์ของเรานะครับตอนนี้
อืม
เป็นจุดการเรื่อง
เรื่องนี้อะ
สั่งนี่สมัครแกงกะหรี่
ไม่ใช่ ก็มาใหม่
อ๋อ
ตอนนี้เชฟกำลังทำมัสมั่นอยู่นะครับ
ครับสมัคร
มัสมั่นเต้าหู้นะอีก อีกแล้วนะครับ แล้วก็กะหรี่ กะหรี่อะไร
ครับ กะหรี่ผัก
กะหรี่ผัก น้อยไปไหมนะป๋า
ใช่กะหรี่เป็ด
เออ
โปรแกรม โปรแกรมอัตโนมัติ
โปรแกรมอัตโนมัติ กะหรี่
ตอนนี้กำลังตักน้ำกะทินะใส่ แกงกะหรี่เป็ดนะครับ
กะหรี่เป็ด จะได้สองคน
อันนี้เป็น มัสมั่นนะ
เอาเองก็ได้หลายตังค์
อันนี้ก็เป็นกะหรี่
ไปแล้วที่ขายแล้ว
ครัวเราเละแล้วนะครับตอนนี้ เพราะว่าเจอลูกค้าบุกไปเมื่อกี้นะ ตอนเย็นลูกค้าบุกมาแล้วครัวเละแล้วนะ เราก็เริ่ม เดี๋ยวอีกสักพักก็จะเก็บครัวกันแล้วนะ ก็ทยอยเคลียร์ จานกระทะต่างๆไปนะ เดี๋ยวเรารอให้เดือดสักพักเราก็ยกลงเลยนะ เพราะว่ากลับบ้านนะครับ อันนี้สองอัน เรามาดูก๋วยเตี๋ยวต้มยำกันนะครับ ตอนนี้มีลูกค้าคนไทยนะ สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ ต้มยำทะเลนะ แล้วก็สุกี้ ต้มยำ อันนี้เชฟเขาก็ทำเป็นต้มยำทะเลนะครับอันนี้มีทั้งกุ้งมีทั้งปลาหมึกอยู่ข้างในนี้นะของคนไทย แล้วอีกอันหนึ่งก็เป็นซุกี้ซุกี้น้ำนะครับ
อาจจะน้ำไอ้ย
เชฟก็ใส่อันนี้ลงไปนะน้ำ อ๋อ เรามาดูซุกี้กันนะครับนี่เชฟก็ใส่น้ำลงไปนะซุกี้ เบอร์
มีน้ำไหมครับ
อันนี้เราใช้น้ำจิ้มซุกี้นะครับเราไม่ได้ทำเองเราซื้อมาของตาเด็กสมบูรณ์นะฮะ อร่อยอยู่แล้วนะน้ำจิ้มนี้ แล้วเชฟใส่ไข่ลงไปด้วยนะอันนี้ เชฟตีไข่นะผสมไปกับ
กับน้ำจิ้มครับ
กับน้ำจิ้มแล้วก็กับอาหารทะเลนะครับกุ้งกับปลาหมึกใส่ลงไปนะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะแล้วเราใส่เราใส่
ครับ รอ
เส้นใส่ผักลงไปนะรวมถึงอาหารทะเลเราก็ใส่ลงไป ตอนนี้ก็สามทุ่มครึ่งแล้วนะ ใกล้ที่ร้านจะปิดแล้วเราก็เริ่มเคลียร์แล้วนะครับเราเริ่มเก็บของล้างของกันแล้วนะ ครัวนะตอนนี้ก็จะเละแล้วนะ วันนี้พวกเรายังไม่ได้ถ่าย TikTok กันเลยนะวันนี้
ไม่ว่างเลยจ้ะ ไม่ว่างเลยจ้ะ
เรามาดูเชฟใส่อันนี้ลงไปนะ
ป๋าไอ้มะเขือจะใส่น้ำใหม่เลยนะ
เออ ได้
เพราะเดี๋ยวมันจะ น่าเสีย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงจะได้ น้ำไม่เดือดนะ
เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ผักลงไปนะ
ครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ
อร่อยไป
ใส่ผักแล้วครับ มีเส้นนิดหน่อยครับเยอะเส้นอีก
ใช่เส้นนิดหน่อย
ครับ ครับ ครับ
หอมมากเลยนะเพื่อนๆน้ำจิ้มสุกี้รอบดึก หิวเลยนะตอนนี้ แต่ว่าวันนี้เราสั่งสเต็กไปแล้ว โอเค
ผัดไทยผักที่ผัดไทยต้องเออ
เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในถ้วยกัน นี่นะครับก็เป็นสุกี้ของเรานะ มีจ้าน้ำตก ทำไมไม่สั่งอ่ะ อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะ อันนี้
ได้แล้วครับ
สั่งสั่งเรือไปแล้ว เดี๋ยวเรือมา ถ้าเอาอะไรจ้า เอาเลย ไม่เอาเลยจ้า มันลื่นนะ มันลื่นนะ ระวัง